อัปเดต กิ่งหม่อนที่ตอนไว้ 25 วันครับ ตอนกิ่งหม่อนในหน้าฝนนะครับ ตอนนี้ออกรากเยอะแล้วนะครับ บางอัน ต้นนี้มีสามกิ่งนะครับ ออกดีแล้ว แต่ว่าตัวนี้ยังน้อยอยู่นะครับ ตัวนั้นเต็มหมดแล้ว ตัดได้แล้วนะครับ องุ่นใบขนัวครับ ไปถึงไหนละ นี่นะครับ ตามนี่ไป เราจะทำอยู่สามกอสามต้นนะครับ เดี๋ยวไปดู หลังบ้านรกมาก เราจะตัดสินใจตัดเลยไหม ต้นนี้ยังไม่เยอะนะครับ เนี่ย มีถุงเล็กข้างล่าง ถุงเล็กด้านบนนี่ เห็นเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เยอะ แต่ว่ามันยังไม่ถึงครึ่งนะครับ ได้สามถุง อาจจะเอาไว้ก่อนนะครับ ต้นนี้ สอง สี่ หก แปด 10 ประมาณ 11 12 ตุ่มนะครับ ใช้ได้อยู่สาม ทุเรียนที่เราแกะเมื่อวาน มีตอป่าขององุ่นนะครับ ลงมาข้างล่างต้องระวังนิดนึง นี่ครับ โผล่ตรงนี้ <laughs> มาดูต้นนี้อีกครับ มีด้ายข้างล่างนู่นอันหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณสี่ตุ่ม ใช้ได้สี่ตุ่ม ต้นนี้สามตุ่มนะครับ สามตุ่ม ใช้ได้ทั้งสาม รวมแล้วเพิ่งได้ 10 ตุ่มนะครับ ถ้าจะตัดประมาณ เพิ่งได้ 10 ตุ่ม ดูจากด้านข้างครับ มุมด้านข้าง มันยังไม่เยอะครับ อาจจะตุ่มใหญ่ไป เป็นว่ายังไม่ตัดครับ ยังตัดไม่ได้ เอาไว้อีกสัก 4-5 วันนะครับ 4-5 วันจะครบ 1 เดือน ค่อยมาว่ากันอีกทีครับ สำหรับการตอนกิ่งหม่อนนะครับ อีก เราตอนกันวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับ งั้นเราก็จะตัด 29 มิถุนาแล้วกันนะครับ อีกหน่อย โอเคครับ สัปดาห์หน้า ปิดท้ายไปเท่านี้ครับ ลาไปด้วยรากยาวๆ ของกิ่งหม่อนครับ สวัสดีครับ